พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กรุงเทพซึ่งก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศเป็นแหล่งให้เกิดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญในลักษณะเรียนให้สนุกและเล่นให้เกิดความรู้หลากหลายรูปแบบ ทั้งการแสดงท้องฟ้าจำลองการแสดงทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำเยาวชนไปสู่กระบวนการคิดอย่างมีระบบและมีเหตุผล ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแห่งชาติ